มา
คาปิบารา
เป็นผู้หญิงดิ
คาปิบาราคาปิบาราคาปิบา
เราถือหมอนนะครับ
คาปิบารา
ภรรยาถือเก้าอี้
พูดอีกแล้วภรรยา
ฮะ
หยุดดิ จะหยุดกี่โมง
ต้องเรียกว่าอะไรคะไหนต้องเรียกว่าอะไรไหนมาสัมภาษณ์สิ
น้องแก้ม
น้องแก้ม เราถือหมอนนะครับส่วนน้องแก้มถือเก้าอี้นะครับ
อุ้ย
จัดไปค่ะน้องอ้อม
คาปิบารา คาปิบาราคาปิบาราคาปิบารา
คืออย่างนี้แต่เก้าอี้อันเนี้ยมันยังเป็นเก้าอี้ทรงที่ support หลังนะ
เอ
ปกติเก้าอี้มันไม่ใช่แบบนี้
อ นี่
ขอนี่เก้าอี้แบบนี้ เดี๋ยวไปเอา
ไม่เอาอันนี้ลองดูก่อน
เดี๋ยวนะเอาอันนี้โชว์หมอนก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้หญิงแข็งแรงค่ะพี่พีท
ได้ไหมไหวไหม
ก็
คือเวลาเรานั่งอ่ะปกติอ่ะ เดี๋ยวนะ
อุ้ยมันมีหลายสีนะ
เนี่ย คือหลังเราอ่ะจะลอยครับสังเกตเวลาเรานั่งอ่ะแล้วมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปวดหลังข้างล่างถ้าใครมีปัญหาเพราะออฟฟิศซินโดรมอ่ะ จริงๆเพราะว่า พอนั่งแบบเนี้ยมันรับน้ำหนักเยอะแต่ว่า ถ้าเรามีหมอนอย่างนี้แล้วเรานั่ง มันจะ support หลังข้างล่างครับจำเป็นมากนะผมขับรถก็มีหมอนนั่งที่ออฟฟิศก็มีหมอน
น้องบุ๋มลองนั่งสีนี้สิ
มันช่วยเรื่อง ปวดหลังจริงๆ
เราต้องมีเบาะรองก้นก่อนแล้วก็มีเบาะรองหลัง
แล้วอันนี้ดีมากเลยนะเนี่ย
นี่อ่ะ
ใช่
อันนี้ดีมากเลยนะ
ก้นแล้วก็รองหลัง
อันนี้อยู่จะหงายปะ
ดีกว่าที่ใช้อยู่อีก
พี่พีก็กดค่ะ
แล้วก็อันเนี้ย
ลองซูมเข้าไปหาน้องบุ๋ม มันเข้าสรีระพอดีเป๊ะ
ใช่ คือถ้าใครมีปัญหาปวดหลังอ่ะ ให้เอาตัวนี้ไปให้เอาตัวรองหลังไปแต่ถ้าใครมีปัญหาปวดก้นเวลานั่งอะครับให้เอาตัวหมอนไปด้วย
กินงานอยู่
แต่ตัวนี้ช่วยเยอะจริงๆ
แล้วราคาดีด้วยนะ พี่เก่งคะลองกดราคาตัวนี้
หุย มันดี
คือคนที่นั่งเก้าอี้นานๆแบบ
ไม่ตัวเนี้ย
5 ชั่วโมง6ชั่วโมง8ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย หมอนอย่างนี้จำเป็นมากนะช่วยได้เยอะด้วยแล้วก็ ไม่ต้องไปเสียค่านวดหรืออะไรอย่างเงี้ย
สีเทาสวยเลย
นี่
บางคนเป็นหนักต้องไปกายภาพเลยนะออฟฟิศซินโดรมเนี่ย ส่วนใหญ่
คุณกำลังพูดประชดประชันมาถึงดิฉันหรือเปล่าคะ
<laughs>
คือมันจะทำไมคะเอาพี่ที่รอแล้วมันจะทำไมคะ
ไหนปวดตรงไหนนะปกติปวดหลังตรงไหนนะ
อูปวดตั้งแต่นี่ขมับลงถึงนี่เลยนี่แล้วตอนนี้เริ่มลามมาถึงนี่กลางคืนนี่น่องก็ปวดคือทั้งตัว
จริงๆแล้วใครมีแบบปัญหาเริ่มต้นของพวกแบบ หมอนรองกระดูกสันหลังเริ่มเสื่อมอะไรเงี้ยพวกนี้จำเป็นนะช่วยได้เยอะ
นั่งแกะหอยมุกบ่นปวดหลังซื้อเลยจ้า
จริงๆเดี๋ยวขอกดอันนี้อันนึง
คุณแม่ 30,000แล้ววันเนี้ย ไม่ได้มีชิ้นใหญ่ด้วยกระเลวกระลาไปเรื่อยไปเปื่อยเต็มไปหมดเลย
เพื่อนๆลองดูนะคะ ราคามันจะตกชิ้นละประมาณ 400 เองนะคะ 300-400 บาท
แต่ก็น่าซื้อนะ
ซื้อเป็นเซ็ตคู่กัน ใช่แต่มันช่วย support หลังสะโพกเราจริงๆนะ
มันดีมากเลยเนี่ย มันดีมากจริงๆถูกต้องไหนลองดิ
คือเราเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ของที่โฮมโปรเลือกมา ทุกชิ้นจะเป็นของที่มีคุณภาพอยู่แล้ว
ตะกร้า8เตี้ยมากไหมคะตะกร้า8คือใครใคร อู้คุณแม่เตี้ยติดดินเลย นี่ไงตะกร้า8เตี้ยติดดินเลยดูดิ แต่ดีมากนิ่มมากซื้อเถอะ ตะกร้า8อันนี้ซื้อเถอะหนูซื้อแล้ว2อันหนูไม่ได้โกหกมันนิ่มมากมันถูกต้อง
ไม่แต่หมอนนี้ดีมากนะกำลังจะกด
ซื้อไป 2 อันประกอบเป็นอันใหญ่ได้ดีมากตะกร้า8คือคนนี้คือแต่ว่ามันนิ่มนี่ มันเป็นแบบอย่างนี้
ทำไมผมกดอะไรก็ไม่ได้อ่ะ
ดีมากๆคุณชอบ
คืออะไรอ่ะ
F ไม่โอนหรือเปล่าคะ คุณชอบกดใส่แต่ในตะกร้าแต่คุณไม่จ่ายตังค์ไง
<laughs>
TikTok บล็อกคุณไปแล้วค่ะ
TikTok ไม่ได้ชอบคนแบบนี้ เขาชอบคนที่กดใส่ตะกร้าแล้วจ่ายเงิน
แบบบุ๋มใช่ไหม
คุณ
คุณแก้มบุ๋มโอนเร็วมาก
<laughs>
มีเงินแต่ไม่ใช้เงินคุณทำผิดอย่างมาก
หนูทำผมสีนี้แล้วสวยนะจริงๆ